สวัสดีครับผมช่างแฮก84นะ วันนี้ มา <coughs> พามาเช็ค กำลังอัดนะครับของ scooppy ไอหัวฉีดตัวแรก ขั้นต่ำของเขาเนี่ยต้องอยู่ประมาณสัก130ถึง150รถถึงจะสตาร์ทติดนะครับรถรุ่นนี้ ถ้าต่ำกว่านี้ก็สตาร์ทเท้าติดได้สตาร์ทมือ แรงกระชากยังไม่ค่อยถึงนะครับ อันนี้มาดูกัน อันนี้คันเร่งบิดให้สุดไม่ต้องเปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามัน เข็มมันตีกลับนะครับ เบื้องต้น คิดไว้ก็คือ วาล์วรั่วนะครับเพราะว่าทำการตั้งวาล์วใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้ก่อนตั้งวาล์วก็ยังห่างนะครับ มันก็ น่าจะเกิดจากอาการวาล์วรั่ว นะ คือวาล์วปิดไม่สนิทหรือไม่ก็ วาล์วคดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ รถคันนี้สตาร์ทเท้าติดแต่ติดยากนะครับ เร่งไม่ขึ้น เดี๋ยว คลิปต่อไปจะมา ดูมาพาเช็คต่อนะครับอันนี้ก็เช็คด้วยเครื่องวัดกำลังอัดนะฮะ มันก็จะง่ายนะครับในการตรวจเช็ค